Defeat.
โอ้ย ใครทำวะ
ฮ่าฮ่า ฉันได้กลิ่นคนกำลังต้องการคอมใหม่ และฉันก็คือ ซี พี ยู Man คนที่จะมายุ่งกับปัญหาของนายยังไง
ฮะ
นายไม่จำเป็นต้องแนะนำตัวเองหรอกเฟียส ฉันเห็นไตเติ้ลบอกอยู่แล้ว เราลองมาทดสอบคอมของนายกันก่อนดีกว่า
เค ก็ได้
โอ้ ดูนั่นสิ ภาพเกม ดูไม่ได้เลยนะเนี่ย นายเล่นไปได้ยังไงเนี่ย
ฉันก็เล่นแบบนี้มาตลอดนะ
ไหนลองเปลี่ยนเกมสิ
ฮะ ไม่คิดจะทำอะไรก่อนเลยเหรอ
ทำตามที่บอกไปก่อนนะ
โอเค ก็ได้ รอก่อนแป๊บนึงนะ
นี่มันนานเกินไปแล้วนะ นี่นายทนรอไปได้ยังไงเนี่ย
ฉันก็รอแบบนี้เป็นปกตินะ นายจะช่วยฉันไม่ใช่เหรอ
ใช่
ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
อย่าตั้งคำถามกับความเป็นจริงเลยนะ เอาล่ะ ลองดูที่เกมสิ
โอเค ว้าว โหลดเสร็จแล้ว ภาพสวยกว่าที่ฉันเคยเล่นด้วย
ฉันทำมันให้ก้าวหน้าได้ดีกว่านี้
โอ้ว้าว นี่ฉันเข้ามาอยู่ในเกมจริงๆเหรอเนี่ย
ไม่อะจริงๆแล้วนายกับฉันยังอยู่หน้าคอมกันนี่แหละ ฉันแค่ทำให้มุมมองของนายเข้ามาอยู่ในเกมแค่นั้นแหละ
นายนี่ชอบขัดอารมณ์แฟนตาซีตลอดเลย แล้วทำไมนายต้องเอาฉันเข้ามาอยู่ในเกมด้วยล่ะ มันดูไม่จำเป็นเลยนะ
ไม่ต้องไปตั้งคำถามอะไรกับมันมากหรอก เพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหน ถ้าไม่มีปัญหาอะไร ก็ไม่สนุกหรอกใช่ไหม แล้วก็แน่นอน นั่นไงปัญหา
นั่นมันอะไรน่ะ
ดูเหมือนว่าคอมเก่าของนายจะไม่ยอมตายดีนะ
คอมเก่าฉันเหรอ
ไม่ต้องห่วงหรอกเราก็แค่จัดการมันแล้วปัญหาของเรื่องนี้ก็จะหมดลงไปเอง ฉันจะช่วยนายเอง
โอเค ซี พี ยู Man ช่วยฉันที
ไอ้ยะ
รับไปซะ มันสไลด์แบบหมา
ไม่นะพี่น้องของฉันอ่าฉันจะจัดการแก อ่าปัดหนึ่งเฟรม
ฉันรู้สคริปต์ต่อไปของแก ฉันไม่ยอมให้มันจบง่ายๆหรอก ใช่ไหม
ฉันจะไม่ยอมให้มันจบง่ายๆหรอก ฮะ มัน มัน มันจะไม่จบแค่นี้หรอก จนกว่าฉันจะระเบิดตัวเอง
โทษทีนะ ซี พี ยู Man ฉันมีงานด่วนน่ะ ฉันทำเสร็จไม่ทันเวลาแน่เลย
เฮ้ยฟิสขอโทษทีดูเหมือนว่าฉันจะลืมใส่เจ้านี่นะ
ว้าว ว้าว งานเซฟได้แล้ว ว่าแต่นายไปได้ของพวกนี้มาจากไหนหรอ ซี พี ยู Man
ดีมากที่ถาม แน่นอน ฉันเอามาจาก I have ซี พี ยู ร้านขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ที่คนเขียนบทรู้จักอยู่ที่เดียวในประเทศไทย ที่นี่ไม่ได้ขายแค่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์อย่างเดียวเท่านั้น เขาขายทั้งเมาส์ คีย์บอร์ด และอุปกรณ์มากมาย สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ในเว็บไซต์ของ I have ซี พี ยู ได้เลย ฉันมีหน้าที่แค่นี้แหละ ฉันยังจำเป็นต้องไปขายของกับคนที่มีปัญหา แบบเดียวกันกับนายอีกนับไม่ถ้วน ฉันขอลาไปก่อนนะ เราจะไม่มีวันเจอกันอีก บาย
อะอะไรนะ หมดได้เหรอ บทมีแค่เนี้ยจบละแล้วทำไมกูยังมาพูดอยู่เนี่ย โอ้ไปละ
ใจเย็นๆก่อนครับใจเย็นๆ
อะอะไร
มันยังไม่ถึงเวลา
จะไปแล้ว หมายความว่าไงยังไม่ไป
ดูสิครับ
ยังไปไม่ได้
มันยังไม่จบ
อะ
แต่โปรดอย่าเพิ่งไป กรุณารอให้เครดิตจบก่อนนะครับ
อ๋อโอเคโทษครับ ไก่ย่างอ่ะ
ยังครับ
รอมานานแล้วนะ
ใจเย็นๆก่อนครับ เครดิตมันยังไม่จบ คุณดูดีๆสิ
เอ้ยโอ้ยก็บอกให้รอไงอ๋อโอเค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 
ดีมากครับ โอเคครับ มันจบแล้ว
อ๋อ
คุณไปได้ จะไปไหนก็ไป
ในที่สุด ไปละ
ชูๆ